เรา หลายๆคนกำลังแสวงหาความเจริญ ในการมีชีวิตแต่ความเจริญเนี่ย มีอยู่สองด้าน หนึ่ง เจริญด้านคุณธรรมศีลธรรมแล้วก็จิตวิญญาณ สอง เจริญในทางกายวัตถุสิ่งของบ้านเรือนทรัพย์สมบัติ ฉะนั้นถ้าเรามองความเจริญของสังคมโลกแน่นอนทางร่างกายเครื่องประดับเงินทอง ทรัพย์สินสมบัติอันนี้เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจ ของมนุษย์ ที่อยู่บนโลกของมนุษย์ แต่เมื่อไหร่เรา ลุ่มหลงจนขาดสติเมาชีวิต จนทิ้งจิตวิญญาณ แล้วเราไม่อยู่ในศีลอยู่ในธรรม วันนั้นโยมจะพบคำว่า